ดูผ้าสักหลาดสีสวยสิ อ๋อ ดอกลิลลี่สวยจัง และเจ้านกพาเด็กทั้งสามมา เดซี่ โรส และลิลลี่ นี่คือครอบครัวแมดริโก เราจะมาจัดงานปาร์ตี้กันเลย ทุกอย่างพร้อมนะ จัดหมอนซะหน่อย ที่ห้อยและเช็ค อ๋อ จะมาแล้ว ซ่อนเร็วเข้า กลับมาแล้วจ้า อ้าว หายไปไหนกันหมดอะเซอร์ไพรส์ <laughs> อ๋อ น่ารักจังเลย มาถ่ายรูปกันนะ โอ้โห จัดเตียงไว้น่ารักจริงๆอะ ดูครอบครัวของเราสิ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะทุกคน ปริ้นรูปครอบครัวเลย โอเค มาวาดบนกระดาษโฟมกันก่อน พระอาทิตย์ส่องแสง ดอกไม้เยอะจัง จากนั้นก็ใส่หน้ากระดาษ คนที่มีกุญแจเท่านั้นสามารถเปิดออกได้ อัลบั้มรูปน่ารักจังเลย ใครเป็นเจ้าของกันนะ ได้เวลาให้ของขวัญกับอิซาเบลล่าแล้ว ไง เพียงแค่เธอปรบมือ ของหวานและน้ำชาก็มาบนโต๊ะแล้ว อิซาเบลล่ายินดีด้วยนะ เรามีของขวัญให้เธอนะ มีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ อ๋ออัลบั้มน่ารักจังเลย ดีจริงๆจ้ามิลาเบลอ่ะเอากุญแจไปสิ ฉันจะเก็บเอาไว้อย่างดีเลย วาดรูปบนกระดาษแข็ง เสร็จแล้วจ้า perfect เลย ขออีกหลายๆอันได้เปล่า เราจะระบายสี จากนั้นก็วาดรูปเลย โอ้โห กระเบื้องเนี่ยลายสวยมากอะ สวยจริงๆเลยนะทุกคน เบบีน้อยกำลังอาบน้ำกับคุณแม่อยู่ทุกคนชอบอาบน้ำไหมจ๊ะ ดูกระเบื้องพวกนี้สิ ย้อนกลับไปสมัยเด็กๆ ห้องน้ำเนี่ยมันดูน่าเบื่อจังเลย ลองปูกระเบื้องดีมะอ๋อเราจะต้องจ้างช่างมาแล้วล่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อคาร์ลอสเอง จะบอกเลยว่าเจ้ากระเบื้องพวกนี้ผม paint เองกับมือเลยนะ ว้าว มันช่างสวยเหลือเกินค่ะ โอ้กระเบื้องตกนะครับ ทั้งสองคนหลงรักกันแล้ว
แม่จือ
อ๋อเบบีไม่ได้นะกระเบื้องพวกนี้คาร์ลอส โอ้แบบนี้ต้องถ่ายรูปซะแล้ว แล้วก็ติดรูปลงอัลบั้มเลย ทีนี้หยอดกาวร้อน นำโฟลเดอร์พลาสติกใสมา เปิดไฟปุ๊บแล้วก็วาดรูปปั๊บเลย อยากไปอ่ะ จากนั้นก็ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆว้าวสวยจริงๆนะ เบบีทั้งสามมาเล่นข้างนอก เด็กๆเดี๋ยวฉันมานะอยู่ตรงนี้ล่ะ
เอออะไรอ่ะสองแสงประกายเลยขุดขึ้นมาเลยดิ
อะไรกันน่ะ
รูปไงไม่เห็นเหรอ
อะไรกันเนี่ยต้นมะพร้าวแล้วก็ดวงอาทิตย์เหรอกระจกพวกเนี้ยบอกอนาคตหรือเปล่า ปิ๊ง เราก็จะได้ชิ้นส่วนของประตู จากนั้นก็ใส่ดีเทล ใส่สีทองหน่อยจะเป็นไรไป ประตูเนี้ยช่างวิเศษจริงๆมันจะพาเราไปไหนเหรอ ที่รักจ๋าเราไปเดินเล่นตอนที่เด็กๆกำลังเล่นอยู่มะ ได้เลยจ้าที่รัก
ทำอะไรดีอ่ะฉันเบื่อ ฉันก็เบื่อเหมือนกันเล่นวาดรูปเปล่าเราไม่มีสีกระดาษก็ไม่มีอ่ะแต่ว่าตรงนั้นมีประตูละเลงเลยดีไหมพี่น้องได้เลย
โอ้โหนี่ต่อตัวกันได้แล้วเหรอเนี่ย
พ่อกับแม่จะต้องกรี๊ดแตกแน่เลย
อิซาเบลล่าจะต้องรับไม่ได้แน่เลยเดี๋ยวพ่อซ่อมให้กันแล้วกันนะคาร์ลอสได้เวลาซื้อประตูใหม่แล้ว สวัสดีครับขอซื้อประตูหน่อย เชิญค่ะ ไม่ละ งั้นฉันเอาอันเนี้ย อันนี้ก็เล็กเกินไปเจ๊พวกเราขอซื้อประตูหน่อยอ๋อฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วตรงนั้นไงสีสวยออกนะอ๋อจริงด้วย ต้องรีบไปแล้วสิและคุณพ่อก็เปลี่ยนประตูเสร็จเรียบร้อยส่วนนี่ก็ของลูกนะละเลงได้เลยไงจ้าทุกคนอ๋อประตูใหม่เหรอใช่มันเก่าแล้วนะดีจังเลยสวยมากเลยค่ะที่รัก แล้วก็ติดรูปใหม่ลงไปในอัลบั้ม ไข่มุกเนี่ยสวยจังเลยอ๋อฉันรู้แล้ว และนี่ก็คือลูกปัดฮาวาย เราจะตัดเล็กน้อย อ๋อ ใบมะพร้าวนี่เอง และนี่ก็คือสไตล์ฮาวายสุดๆเลย ทั้งครอบครัวเปิดประตูเข้าไป ฮาวายยินดีต้อนรับค่ะ ว้าว ประตูมิติเหรอเชิญเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยนะคะ ตอนที่คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนเสื้อผ้า ทั้งสามก็อยากจะตามเจ้าลิงไป
เดี๋ยวก่อน
<laughs> น่ารักจังเลยค่ะลอส เธอก็เหมือนกันจ้ะ เดี๋ยวนะ ลูกเราไปไหนแล้ว อยู่นี่เองค่ะ ปีนต้นมะพร้าวอยู่นะ ลงมานี้เดี๋ยวนี้เลยนะ เรามาแดนซ์ด้วยกันนะคะ ได้เลย <laughs> สนุกจัง ว้าว ของเยอะแยะเลย ไม่เราจะใช้แค่กล่อง แล้วก็ติดผ้าแสนนุ่มเข้าไป อ๋อ นุ่มแน่นอนเลย แล้วก็ระบายสี จากนั้นก็นำกลีบดอกมาโรยเอาไว้ อิซาเบลล่าเนี่ยมีพลังดอกไม้เข้ากับเธอสุดๆเลยอ๋อตรงนี้มีมุมสนุกของเด็กๆด้วยล่ะ ยังไงฝากลูกฉันด้วยนะคะ เชิญ enjoy ที่สปาได้เลยนะคะ เอาเลยเด็กๆ อยากจะเล่นอะไรเอ่ย
อ๋อยูนิคอร์นนี่นา ไปเร็วเข้า ไปว่ายน้ำกัน
เดี๋ยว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 ไปว่ายน้ำในทะเลไม่ได้นะตัวเล็กอยู่ ฉันมีอะไรมาให้ นี่คืออ่างอาบน้ำวิเศษเป็นไง
เฮ้สนุกจังเลย นี่แน่ นี่แน่ คงจะดีไม่น้อยถ้าเกิดว่าเรามีดอกไม้
อ๋อดอกไม้เหรอได้เลยจ้า เชิญเลย
เจ๋งไปเลยนะ
<laughs> น่ารักจัง เราจะวาดวงกลมบนกระดาษแข็ง จากนั้นก็ตัดครึ่งเลย นำขนนกมาได้เลยนะ อ๋อ พัดนี่เอง ถ้าเกิดว่ามีอ c เซสซอรี่เนี้ย ความร้อนก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ คาร์ลอสและอิซาเบลล่ามา relax กันที่สปา แต่ว่าอิซาเบลล่าเนี่ยไม่ชอบอากาศร้อนเอาซะเลย
อ๋อที่รักเดี๋ยวผมมานะ แป๊บหนึ่ง ค็อกเทลอร่อยอร่อยดีไหมจ๊ะที่รัก
คือมันไม่ช่วยเลยจ้ะ
งั้นถ้าผมพัดให้คุณล่ะ
ร้อนจังเลย
ไปซะไป
ขอบใจมั้ง
โทษที
อ๋อ ฉันรู้แล้วล่ะ ลองใช้พัดดูไหมคะ อ่ะเอาไปสิ มันน่าจะใช้ได้นะอ๋อดีขึ้นหน่อยค่อยยังชั่ว
ขอบคุณนะ
เราจะตัดกรอบรูปเลย แล้วก็วาดรูปดอกไม้ เราจะมาใส่รูปที่เราชอบที่สุดลงไป และในที่สุดทั้งครอบครัวก็กลับมาแล้ว ช่วงเวลาที่ดีสุดๆไปเลยนะ ส่วนคาซิต้าเองก็ดีใจเหมือนกัน
เราถ่ายรูปไว้เยอะเลย มาลองเลือกรูปกันดีไหม
เจ๋ง สาวๆมานี่มา ชอบรูปไหมจ๊ะ นี่ไปเที่ยวอีกดีมาก <laughs> รู้หรือเปล่า เราถ่ายภาพไปแล้วกี่ภาพอะยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะ